หลังจากที่มีข่าวว่านิวคาสเซิลยูไนเต็ดมีแนวโน้มค่อนข้างสูงที่จะเสียอเล็กซานเดอร์ อิซัคกองหน้าตัวเก่งของทีมไป ทางสาลิกาดงก็พยายามที่จะคว้ากองหน้ามาร่วมทีมตั้งแต่เนิ่นๆ แต่ด้วยเคราะห์ซ้ำกรรมซัด เพราะถึงต่อให้พยายามหาตั้งแต่เนิ่นๆแล้ว เป้าหมายที่พวกเขามีข่าวด้วยก็ต่างตัดสินใจย้ายไปกับทีมอื่นเสียอย่างนั้น ไม่ว่าจะเป็นเจ้าเปโดรกับเลียมดีแลบที่ตัดสินใจย้ายไปเชลซีไหนจะ2ตัวใหม่ของปีศาจแดงอย่างไบรอัน เอมเบอโมและมาเทอุส คุนยาอีกทั้งอูโก เอกิติเก้ที่ย้ายซบหงแดง และล่าสุดดูเหมือนว่าเป้าหมายที่พวกเขาจะทุ่มเงินให้สูงถึง 90 ล้านยูโรอย่างเบนจามิน เซสโกก็ได้มีการบรรลุข้อตกลงกับทางปีศาจแดงไปแล้วหลังจากนี้พวกเขาจะทำอย่างไรต่อ มีตัวเลือกอะไรที่ทำให้พวกเขาต้องพิจารณาเหลืออยู่อีกบ้าง วันนี้ทางช่องฟุตบอลเหนือชั้นจะพาทุกคนไปวิเคราะห์ 5 ตัวรุกที่สาลิกาดงควรดึงมาร่วมทีมให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันในวันนี้ครับ คนแรก นิโคลัส แจ็กสัน ศูนย์หน้าเซเนกัลจากสิงห์บลูเชลซี โดยล่าสุดหลังจากที่พวกเขามีแนวโน้มที่จะพลาดการคว้าตัวเบนจามินเซสโก ชื่อของนิโคลัส แจ็กสันกลายเป็นหนึ่งในชื่อที่สาลิกาดงพิจารณาเป็นลำดับต้นๆ ถึงแม้จะมีเสียงวิจารณ์ในเรื่องของการใช้โอกาสเปลืองอ้างอิงจากสถิติ 2 ฤดูกาลที่ผ่านมากับเชลซีในพรีเมียร์ลีก แจ็กสันมีค่า XG หรือค่าความน่าจะเป็นประตูสูงถึง 34 ลูก แต่เจ้าตัวกลับยิงได้เพียง 24 ประตูเท่านั้น แต่ถ้าเรามองเรื่องนี้ให้เป็นแง่ดีบวกกับวัยเพียง 24 ปีของแจ็คสัน การจบสกอร์ของกองหน้าคนหนึ่งอาจจะขัดเกลาได้ แต่สิ่งที่เปลี่ยนได้ยากกว่าคือสไตล์การเล่น เพราะในด้านอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างโอกาส การสร้างสรรค์เกม การเลี้ยงบอล และสปีดความเร็ว แจ็คสันมีครบเครื่องและทำได้ดีกว่ากองหน้าพรีเมียร์ลีกอีกหลายๆคนเสียอีก นี่จึงเป็นหนึ่งในกองหน้าที่นิวคาสเซิลควรคว้ามาร่วมทีมหากสามารถเจรจาค่าตัวกับเชลซีได้ในมูลค่าที่ไม่สูงจนเกินไป คนที่ 2 กอนซาโล รามอส นี่เป็นหนึ่งในรายชื่อที่เริ่มมีข่าวกับนิวคาสเซิลสำหรับหน้าเป้าของเปเช หลังจากที่รามอสเคยสร้างชื่อในฟุตบอลโลกปี 2022 โดยการเบียดคริสเตียโน โรนัลโดลงไปนั่งที่ข้างสนาม และกดแฮตทริกใส่สวิตเซอร์แลนด์ กอนซาโล รามอสก็ได้ตัดสินใจย้ายไปเปเชพร้อมความคาดหวังมหาศาล แต่ความเป็นจริงคือเขาไม่สามารถเป็นตัวหลักในทีมที่มีดาวเด่นรอบตัวเต็มไปหมด ถึงแม้ดูเหมือนจะไม่ใช่ตัวหลักของเปเชแต่พวกเราเชื่อว่าถ้ารามอสได้รับโอกาสลงเล่นมากเท่าที่ควร เขาจะสามารถผลักดันตัวเองกลับมาเป็นดาวยิงเบอร์ต้นๆได้ โดยสถิติ 33 ประตูจากการลงเล่นตัวจริง 39 นัดเท่านั้น พอเทียบโอกาสลงเล่นเต็มๆแล้ว รามอสถือว่าทำได้ไม่เลวเลย และถ้าทางนิวคาสเซิลพร้อมที่จะเดินหน้าคว้าตัวเขาเมื่อไหร่ ก็มีโอกาสจะเป็นดีลตัวแทนอิซัคที่ประสบความสำเร็จได้เลยทีเดียว คนที่ 3 ยอร์เกน สแตรนลาเซน นี่คือชื่อที่ไม่ค่อยถูกพูดถึงนักในหมู่กองหน้าพรีเมียร์ลีก แต่ถ้าหากเราลองมองลงลึกลงไปในผลงานของกองหน้าทีมชาตินอร์เวย์กับวูฟแฮมตันในฤดูกาลที่ผ่านมา มีหลายอย่างที่ทำให้เขาสมควรถูกจับตามองมากกว่าที่หลายคนคิด แม้เพื่อนร่วมทีมอย่างมัทธิอุส คุนยาจะเป็นคนที่ถูกพูดถึงอยู่บ่อยครั้ง แต่ถ้าหากพูดถึงในแง่ประสิทธิภาพจริงๆ ลาเซนกลับเป็นคนที่สร้างความแตกต่างได้ชัดเจนกว่า ด้วยเกรดการจบสกอร์สูงถึง 87.1 อ้างอิงจากสำนักข่าว The Athletic ซึ่งถือว่าไม่เป็นเพียงแค่อันดับหนึ่งของทีมเท่านั้น แต่ยังรั้งถึงอันดับ 2 เมื่อเทียบกับกองหน้าคนอื่นๆ ทั้งพรีเมียร์ลีก โดยเป็นรองแค่เพื่อนร่วมชาติอย่างเออร์ลิง บราวน์ ฮาลันด์เท่านั้น นอกเหนือจากความเฉียบคมแล้ว ลาเซนยังเป็นกองหน้าที่กล้าปะทะ มีความแข็งแกร่งทางกายภาพ และเก่งกาจในการดวลกลางอากาศ เห็นได้จากการที่เขาเอาชนะการขึ้นโหม่งได้ถึง 89 ครั้ง ทางเราจึงมองว่าชื่อของยอร์เกน สแตนลาเซนก็เป็นหนึ่งในชื่อที่นิวคาสเซิลควรพิจารณาหากจะคว้ากองหน้าที่ไม่ต้องปรับตัวกับลีกอังกฤษมาร่วมทีม คนที่ 4 นิก วอเตอร์มาเดอร์ ถึงแม้ตัวรุกทีมชาติเยอรมันของสตุตการ์ดรายนี้จะไม่ใช่กองหน้าแท้ๆ และอาจจะเป็นกึ่งกลางรุกเสียด้วยซ้ำ แต่เชื่อเถอะนี่เป็นหนึ่งในชื่อที่น่าจับตา วอเตอร์มาเดอร์เข้าร่วมกับสตุตการ์ดในบทบาทตัวสำรองจากสโมสรเยอรมันเท่านั้น แต่กลับทำผลงานได้ดีเกินคาดในช่วงเดือนธันวาของปีที่ผ่านมา ซึ่งเจ้าตัวไม่ใช่กองหน้าที่หุ่นล่ำแนวคลาสสิกแบบ target man จ๋า เพราะถึงแม้จะมีส่วนสูงถึง 198 เซนติเมตร แต่เขากลับใช้ส่วนสูงนั้นในแบบที่ต่างกันออกไป เขาไม่เน้นการเบียดชนหรือพักบอลแบบแข็งแกร่งล้วนๆ แต่เน้นการเชื่อมเกม ลากบอล ดึงจังหวะ และทำทางให้เพื่อนมากกว่าจะจบสกอร์เอง เขาคือกองหน้าประเภทที่พร้อมจะ drop ตัวเองลงมาต่ำเหมือนกับ playmaker ชอบพาบอลจากแดนกลางขึ้นมาด้วยตัวเอง ใช้ความเข้าใจเกมและวิสัยทัศน์ในการเปิดพื้นที่ให้เพื่อนเข้าโจมตี มากกว่าพุ่งเข้าไปเป็นกองหน้าคอยยิง โดยวัยเพียง 23 ปี แถมกองหน้าในตลาดตอนนี้ที่ใช้การได้ก็เริ่มน้อยลง นิวคาสเซิลอาจลองลงทุนทุ่มเงินจำนวนไม่น้อยเพื่อคว้าตัวเขามาร่วมทีมทดแทนการหายไปของอเล็กซานเดอร์ อิซัค และคนสุดท้ายไม่ใช่ใคร แต่เป็นทางเลือกในการรั้งอิซัคไว้อยู่กับทีมต่อไปนั่นเอง อาจจะฟังดูแปลกและหลายๆคนอาจจะยังนึกได้อีกตั้งหลายชื่อสำหรับกองหน้าไม่ว่าจะเป็นโยฮันวิซ่าหรือโอลิวัตกินเป็นต้น แต่เชื่อเถอะว่าถึงต่อให้ชื่อเหล่านี้จะเป็นชื่อที่ค่อนข้างดังและพร้อมใช้งาน แต่การยืนระยะก็คงจะไม่ดีพอที่จะเป็นตัวแทนของอิซัคในระยะยาวอย่างแน่นอน บวกกับถึงแม้จะมีตัวรุกอีกมากมายในตำแหน่งนี้สำหรับตลาดซัมเมอร์ แต่ที่พร้อมย้ายทีมในราคาที่สมเหตุสมผล แถมมีประสิทธิภาพไม่หนีกับอเล็กซานเดอร์อิซัคก็แทบจะไม่เหลือแล้วในตอนนี้ เราจึงมองว่าตัวแทนที่ดีที่สุดของอิซัคในตอนนี้ก็คือตัวอิซัคเองนี่แหละ อย่างน้อยการรั้งไว้ให้ได้อีกสักฤดูกาลและมองหาทางเลือกในตำแหน่งกองหน้าอีกครั้งสำหรับฤดูกาลหน้า ก็คงเป็นทางออกที่ตัดไม่ได้สำหรับสถานการณ์นี้ ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่ความสามารถของบอร์ดบริหารและผู้จัดการทีมอย่างเอ็ดดี้ฮาวแล้วว่าจะตัดสินใจอย่างไร และจะสามารถโน้มน้าวอิซัคให้อยู่ต่อได้หรือไม่ หากตัดสินใจรั้งกองหน้าทีมชาติสวีเดนรายนี้ไว้กับทีมต่อไป และนี่คือ 5 ตัวแทนอิซัคที่สาลิกาดงควรดึงมาร่วมทีม หากเพื่อนๆถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe รวมถึงคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องฟุตบอลเหนือชั้นในการทำคลิปต่อๆไป แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ